สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองพันหกสิบเจ็ด วิชาคณิตศาสตร์ ข้อที่ สิบหก กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for T U ครับ ในห้องเรียนแห่งหนึ่ง มีอัตราส่วนนักเรียนชายต่อหญิงเท่ากับ สี่ต่อสาม เมื่อมีนักเรียนชายลาออก สี่ คน และมีนักเรียนหญิงเข้ามาเพิ่มอีก สาม คน ทำให้อัตราส่วนของนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงใหม่เท่ากับ แปดต่อเก้า โจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องนะครับ ใครที่ลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ ก็เดิมนะครับ โจทย์บอกว่ามีนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงเท่ากับ สี่ต่อสาม นะครับ ผมก็เลยสมมติว่ามีจำนวนเต็ม n ที่ทำให้จำนวนของเด็กชายครับเท่ากับ สี่ เอ็น แล้วก็จำนวนเด็กหญิงเท่ากับ สาม เอ็น นะครับ จะเห็นว่าถ้านำชายมาอัตราส่วนเทียบกับหญิงนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่ เอ็น ต่อ สาม เอ็น n ก็จะตัดกันไปเหลือ สี่ต่อสาม ตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาตอนแรกนะครับ จากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ นักเรียนชายลาออกไป สี่ คนครับ แล้วก็มีนักเรียนหญิงมาเพิ่มอีก สาม คนนะครับ ดังนั้นจำนวนนักเรียนชายรอบใหม่ จึงมีค่าเท่ากับ สี่ เอ็น ลบสี่ ครับ เพราะว่าหายไป สี่ คน แล้วก็นักเรียนหญิงรอบใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม เอ็น บวกสาม นะครับ เพราะว่ามาเพิ่มอีก สาม คนนะครับ ดังนั้นอัตราส่วนใหม่ก็จะกลายเป็น สี่ เอ็น ลบสี่ หารด้วย สาม เอ็น บวกสาม นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ แปดต่อเก้า นั่นเอง จากนั้นผมก็คูณสลับไขว้ขึ้นไปนะครับ กลายเป็น เก้า คูณ สี่ เอ็น ลบสี่ เท่ากับ แปด คูณ สาม เอ็น บวกสาม นะครับ ฝั่งซ้ายผมดึง สี่ออกมาเป็นตัวร่วมนะครับ กลายเป็น เก้า คูณสี่ คูณ n ลบหนึ่ง ครับ ส่วนฝั่งขวาผมดึง สาม ออกมาเป็นตัวร่วมนะครับ ก็กลายเป็น แปด คูณสาม คูณ n บวกหนึ่ง ครับ ทีนี้ผมหารสิ่งที่น่าจะเป็นตัวร่วมทั้งสองข้างนะครับ ก็คือหารด้วย สิบสอง นั่นเองจะเป็นตัวร่วมสองข้างเลยนะครับ อันนี้อาจจะดูเร็วๆนิดนึงครับ ก็ สี่ ตัดกับ สิบสอง เหลือ สาม นะครับ สาม ตัดกับ เก้า เหลือ สาม นะครับ แล้วก็ฝั่งขวา สาม ตัดกับ สิบสอง กลายเป็น สี่ สี่ ตัดกับ แปด กลายเป็น สอง นะครับ ฝั่งซ้ายจะเหลือเป็น สาม คูณ n ลบหนึ่ง นะครับ แล้วฝั่งขวาจะเหลือกลายเป็น สอง คูณ n บวกหนึ่ง นะครับ จากนั้นผมกระจาย สาม เข้าไปนะครับสำหรับฝั่งซ้าย กลายเป็น สาม เอ็น ลบสาม ครับ ฝั่งขวา กระจาย สอง เข้าไปนะครับ กลายเป็น สอง คูณ n บวกหนึ่ง กลายเป็น สอง เอ็น บวกสอง นะครับ แล้วก็ย้าย สอง เอ็น จากฝั่งขวาลบฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ย้ายลบสาม จากฝั่งซ้ายไปบวกฝั่งขวากลายเป็นบวกสามนะครับ ฝั่งซ้ายจึงเหลือกลายเป็น สาม เอ็น ลบ สอง เอ็น เท่ากับฝั่งขวาจะเหลือเป็น สอง บวกกับ สาม นะครับ ดังนั้น สาม เอ็น ลบ สอง เอ็น เหลือ n นะครับ แล้วก็ สอง บวก สาม กลายเป็น ห้า ดังนั้น n เท่ากับ ห้า นะครับ เมื่อ n เป็น ห้า นะครับนำ n ไปแทนใน สี่ เอ็น กับ สาม เอ็น นะครับ ดังนั้นจำนวนนักเรียนชายจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ คน จำนวนนักเรียนหญิงก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า คนนะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนชายของใหม่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก คนครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนหญิงของใหม่ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด คนนะครับ จึงได้ว่า อัตราส่วนของนักเรียนชายเดิม ต่อนักเรียนชายใหม่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบต่อ สิบหก หรือลดทอนเป็นสัดส่วนอย่างต่ำนะครับ เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าต่อ สี่ นั่นเอง ซึ่ง ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับ ไม่ใช่ สี่ต่อ สาม ข้ามมาที่ข้อ สาม ก่อนนะครับ เดิมนักเรียนห้องนี้มีทั้งหมด สามสิบหก คน ยี่สิบบวกสิบห้า เป็น สามสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเดิมนักเรียนห้องนี้ไม่ใช่ สามสิบหก คนนะครับ ต้องตอบ สามสิบห้า คนครับ ปัจจุบันมีนักเรียนในห้องเรียนนี้อยู่ สามสิบสาม คน คำตอบก็คือเป็น สิบหกบวกสิบแปด นะครับ เท่ากับ สามสิบสี่ คน ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่เช่นกันครับ และสุดท้ายกลับมาที่ข้อสองนะครับ อัตราส่วนของนักเรียนหญิงเดิม ต่อนักเรียนหญิงใหม่เท่ากับ ห้าต่อ หก นะครับ ของเดิม มีผู้หญิงอยู่ สิบห้า คนครับ ของใหม่มีนักเรียนอยู่หญิงอยู่ สิบแปด คน จึงเท่ากับ สิบห้าต่อ สิบแปด นะครับ ลดทอนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าต่อ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อสองจึงเป็นข้อที่ถูกต้องนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ